สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาใช้หม้อร้อนของมาม่าต้มนะคะทำเป็นกระถางกันนี่ อันนี้ดูฝาปิด เราไปเป็นที่เพาะก็ได้นะเพาะเมล็ด แต่อันนี้เราจะมาทำเป็นกระถางเพราะว่า กระถางต้นไม้เก่ามันแตกแล้ว มัน บินแตกซื้อมาเมื่อวานนี้ เราจะมาเปลี่ยนกระถางกันนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ แล้วก็ทำการเจาะรูก้นกระถางก่อนนะคะ ให้เป็นรู ระบายน้ำได้เยอะๆนะคะ อันนี้ก็จะใช้มีดเจาะนะคะ เจาะให้ทั่วๆรอบๆก้นกระถางเลยนะคะ ก้นถ้วยสิเนาะไม่ใช่กระถาง พอเสร็จปุ๊บนะคะเราก็ คว้านให้รูใหญ่ขึ้นนะคะ ในแต่ละรูเพื่อให้ระบายน้ำได้ดีนะคะ ต้นไม้จะได้ไม่อุ้มน้ำ ค่อยๆเจาะไม่ต้องรีบนะคะ เดี๋ยวมีดจะบาดมือเอา แต่ถ้าใครมี เขาเรียกอะไรนะที่มันร้อนๆจี้ละลายได้ค่ะ เอามาเจาะก็ได้แทน ก็จะได้รูที่สวยงามด้วยนะคะ แต่พอดี แม่นาไม่มีก็เลยต้องใช้มีด แล้วก็ก้นกระถางก็ไม่ได้แข็งมากก็สามารถใช้มีดเจาะได้นะคะ ขอเวลาทำแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสร็จแล้วเป็นยังไง ตอนนี้ก็ได้ กระถางที่เจาะรูเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นเนี่ยแบบนี้ได้รูใหญ่ๆไว้ระบายน้ำดีเลยทีเดียวค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำการใส่ดินกัน ต่อไปก็เป็นวิธีใส่ดินกันนะคะ ก็คือเอาดินที่สำเร็จรูปซื้อมาแล้วนะคะ ผสมเป็นดินปุ๋ยหมัก แล้วก็ ผสมกับ ขุยมะพร้าวนิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้กากมะพร้าวรองก้น ก่อนใส่ดินนะคะ แล้วก็ใส่ดินไปพอประมาณสักครึ่งหนึ่งแล้วก็เอานำต้นไม้ที่จะปลูกใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ กลบดินให้ทั่ว ตรงรากโคนของต้นไม้นะคะ อันนี้แม่นาใช้ มือเดียวถ่ายเนาะก็เลยถ่ายให้ดูจนจบไม่ได้นะคะ ก็ จะสำเร็จ เป็นต้นไม้แบบนี้นี่เอง เสร็จแล้วเราก็รดน้ำเขาให้ชุ่มๆนะคะ แล้วก็ ปล่อยให้เขาเจริญเติบโตตามวัยของเขาต่อไปค่ะ นี่ค่ะสวยไหมคะ กระถางจากหม้อชาบูร้อน ถ้าใครชอบก็ลองไปทำดูนะคะ ขอบคุณค่ะ